อุ้ยครับตัวเบลอเลยครับงูเหลือมครับงูเหลือม อะไรวะงูเหลือมครับนี่นี่นี่โอ้ยตัวเบลอเลยครับ โอ้ยังใหญ่นะครับนี่ นี่ครับดูนะครับงูเหลือมครับงูเหลือม แต่ผมไม่กล้าเข้าใกล้มันครับ ผมย่านผมย่าน นี่นี่นี่เบลอเลยครับ โอ้ยมัน งูงูอาบแดดครับงูอาบแดด อาบแดดครับ นี่ครับโอ้เบลอเลยครับ นี่ครับนี่ครับดูนะครับดูดู ดูนะครับ นี่ครับ ผมมาส่งของครับเจองูเหลือมครับ ตัวบักเอฟเลยครับ หาดาฮอนด้า ไงเลยนี่ เบิ่งครับเบิ่งครับกล้องกล้องไปจับหางดูกล้อง ตัวไงเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ยบักไงครับยอดเลยครับ นี่ครับนี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันกินอย่างว้าพวกเนี่ยครับ โอ้ยไงครับ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเด้องูเหลือมงูเหลือม นี่นี่นี่ นี่ครับโอ้โห ไงครับ นี่ครับ นี่ครับเบาเบาคุณพามาเบิ่งงูเหลือมครับนี่ครับดูเบิ่งครับเบิ่งครับ มันกินอย่างหมาพวกนะครับ นี่ครับอนาดาครับผมปากกล้าคานนะครับ ตัวไงครับ มันมาอาบแดดบ่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับสุดยอดครับสุดยอด นี่ให้เบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้งใจครับนี่ครับ
ตอนแรกนอนเหมือนมันนอนขดนึกว่ามันมันมันรัดอะไรสักอย่าง
เออ มันหนักท้องมันนั่น เฮ้ยไงเลยวะ นี่ครับเบิ้งครับ ยอดครับสุดยอด งูเหลือมครับ งูเหลือมครับ โอ้ครับ ไงครับ มันท่านตายได้ครับ มันอาบแดดครับมันอาบแดด ยอดครับ อาบแดดครับอาบแดด นี่นี่ นี่ครับนี่ครับ บ่าวคูณพามาเบิ่งงูเหลือมครับ ขับรถส่งของเจองูพอดีครับ บ่กล้าเฮ็ดมันหรอกครับนะครับ มาเบิ่งนะครับเด้อเนี่ยบ่กล้าเฮ็ดมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับบ่าวคูณพาพามาส่งของครับนี่ครับ นี่ครับนี่นี่นี่ ส่งของครับส่งของ มึงรอหลังกูด้วยเหรอ ขยับรอหลังกูซะด้า สัตว์ นี่ครับมันหันหัวมาทางผมแล้วครับ หันหัวมาทางผมแล้วครับ อุ้ย อุ้ยครับโอ้ ยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ